โย what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไซกันอีกแล้วนะฮะโอ้ย ไปตัดผมมาใหม่ไม่เหลือเลยผม ไม่เหลือผมแต่ก็ยังเหลือคุณหวานจ้อย หวัดดีวัยรุ่นอเมริกาด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะหวานเจี๊ยบหวานจ้อยเหมือนเดิมฮะฟูคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับวิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยคนดูไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับแต่ว่าเราจะมาอ่าเล่นให้ดูกันเลยนะครับแบบ พี วี พี นะท่านผู้ชมนะหวานเจี๊ยบ มาแต่พร้อมกันแล้วก็ลุยเลยนะครับอ่าอะไรนะหก หก เอ็ม อ๋อโหลดแป๊บหนึ่ง อ่าก็ถ้าแบบ พี วี พี เนี่ยมันจะมันจะต้องโหลด เราต้องใช้ วี พี เอ็น นะท่านผู้ชมนะถ้าไม่ถ้าไม่ พี วี พี เนี่ยไม่ต้องใช้นะท่านผู้ชมนะเล่นแบบเนื้อเรื่องไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้นะครับคนดูหวานจ้อยไปคนดูลุย น่าจะมีด่านมาใหม่ใช่ไหมคนดูหวานเจี๊ยบ อิ่มแบร่มันแม่ปล้อน ไปเว้ย เอาละ มาดิโอ้เจอกับลูฟี่บุกซะด้วยคนดูใช่ไหมเนี่ย ฮึบสวยนี่แน่นี่นี่ นี่เฮ้ย อือ ทุบก่อนครับสวย นี่ อืออืออือโอ้โดนอมอือ อือโดนอมของลับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยคนดูอย่างนั้น เออ What's that What that โบ What that โบสวย โบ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  โบ มาดิมาดิ เฮ้ยนี่ แก โดนแน่ลูฟี่ เดี๋ยว แง่ เอออืออือ อือ เฮ้ย เฮ้ย กดทันคนดูสวยแน่ๆ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
อือ สวยครับ อ่ากดออก <laughs> ลูฟี่บุ๊กกดออกโอ้อะไรวะพี่ชาย ไม่ไหวเลยอ่ะ เจอเจอนี่เราเข้าไปครับไออะไรนะชื่ออะไรนะ อะไรนะควีนไม่ใช่ควีนไอไออะไรวะ กัปตันคิด ยุทธคิซิโฮลีเดย์หวานจ้อย ผมใส่แป๊บคนดู เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ว้าวมาดิหนู อืม สวยครับหวานเจี๊ยบ เบม อือสวย สวยเออเอาเรื่องจัดพี่โคกแม่งระดับวันพีชลูฟี่อุ้ยอืมอืมสวย สวย อืออือ สวยครับแบม ปึ๊บอือสวยครับนี่แน่ ทุบทุบสวย อืออยู่ตัดคีซีฮอดีๆโอ้ อยู่ตัดคีซีฮอดีๆเอออือ บ้ากายโร อยู่ตัดคีซีฮอดีๆเอ้ย skill ไม่หยุดเลยเออโบเรียบร้อยครับ โหดจัดโหดจัดคนดูเอาเรื่อง ทุบก่อนหนึ่งหนึ่งสอง สามสวยครับแบม แบม งวงอือ อือเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้พี่โคโหดจัดเลยมา ชวบ สวย ทุบครับสวยนี่ติดตัวแดง ยุทธัดกับตันคิด อือเฮ้ย นี่สวยครับ สวยครับ มันกดยังไงนะคุณดู skill นั้นผมจำไม่ได้ ไอ้ skill แบบที่มันเป็นแบบคูบคิ้วอ่ะ อือโอ้ โอ้ เรียบร้อยจบเกมหวานจอย Take it easy bro มาฮะ นี่ ทุบหนึ่ง สวย อย่าทิมิทิมินะ โอ้ โอ้ ทุบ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  ทุบสวย อือ ทุบ ทุบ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 โอ้โหยทุบโหดจัดคนดู นี่อือ ว้าโดนบาซูก้าบากาบากานู แงง สวยครับ สวยอุ้ยโหทุบมืดคนดู อือเอ๊ะ แงงอือวืด สวย แบะแบะ แบะ นี่ มาดิมาดิลูฟี่ โดนเรียบร้อยครับ เอ้ยจบง่ายจังเลยวะคนดู หวานจ้อยหวานจ้อย ไปกันต่อไปกันต่อ Take it easy ไปครับ โอ้เจอควีนอย่างนี้คนดูง่ายเลย กินนิ่มเลยนะนี่อย่างนี้ <coughs> ไปฮะ สวย แวง เออ ตัวใหญ่ๆล่อเป้านั่นน่ะตัวใหญ่ๆล่อเป้าน่ะสวย เรียบร้อยครับบอกเลย ยาวๆฮะ ชุดนี้ สวยอือ ทุบก่อน แหวงสวยครับโดนนี่ นี่นี่นี่ นี่สวย เยอะ แปลงร่างคนดูชุดใหญ่ เอออือเอออือ อือ อือเอออือ อือ มาดิ สวยครับหลบได้โดนอุ้ย คนดูตัวมันใหญ่มันกวาด skill เมื่อกี้กวาดแม่งโคตรไกลอ่ะ อืมอืมควีนควีนควีนแห่งโรคระบาดภัยพิบัติ สวงสวยครับเรียบร้อยดิอย่างนั้นอ่ะทุบ เออ สวย เรียบร้อย
どんな雑魚だろうと手は抜かねえが。
<laughs> เออบีม
ダメだ。
ยาปิ้ว เออ หวานเจี๊ยบเจ็บจี๊ด เอาละไปกันต่อคนดูเฮ้ย แบม โอ้ยโหโดนเตะได้ไงวะ โหเรียบร้อยเลยคนคนดูคอมโบชุดนี้เออ บากับบาคานู ปิ้ว สวยใส่ไปเลยครับ โอ้โหเฮ้ยเอาทำไมมันมี skill สามไวจังวะ คนดู what the heck bro สวยแล้วครับ bro อย่างนี้ เออ what that เออโอ้โห ดูดูดูมันมีกระเหลี่ยมครับพี่นะคนดูนะ เออ เรียบร้อยครับบอกเลย ยาวๆฮะ โดนชุดเซตนี้ สวยเออ ซาดูเรชิเออ สวย นี่แน่โดนบอกเลยยาวๆฮะ โดนอื้อ ปาดไว้ก่อนคนดู นี่อ้าวเฮ้ยไม่โดนโอ้เรียบร้อย ว่าแต่ฮิก อ้าวเลี้ยงอ้าวเลี้ยง โย่ หลบได้อือ คำรามก่อนคนดูสวยฮะเอ๊ะ What the heck bro ตัวอะไรครับ bro นี่นี่ เฮ้ยไอ้นี่แม่งเอาเรื่องจัดว่ะคนดูโหแม่ง เล่นเก่งจังวะเพื่อน เออ เออ เฮ้ยคนดูผมเจอของจริงว่ะ รอบนี้ เอออืมอืออืออือ อือ สวยเรียบร้อยครับแตกไปดิ มาเว้ยมาเว้ย เอาหว่างระดับโปรแม็กหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยโดนฮาคิอย่างนี้ โอ้โห โหดโหดเมื่ออย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เราใจมาเฮ ไปกันต่อคนดู ตายง่ายจังเลยวะเฮ้ย What the heck ไปเลยครับ ยาเมดู ยาเมติคูดาไซโย ไปครับ อือ หยอ นี่เนี่ยพยังโอ้โหเฮ้ยเอาเรื่องมาเฮ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่มันคนเปล่าวะคนดู ไหว นี่นี่ หวานเจี๊ยบ นี่โอ้โหเลือกทิศทางกัน ทุ่มได้ด้วย สวยครับ หวานเจี๊ยบฮะพี่ชาย งวง อือ สวยทุ่มครับสวยตบครับโบโบ โบร ยอดเลยครับโบรเออ แตกไปดิ Come on baby วิยับทุ่มหนึ่งหนึ่งสองสามสวยอื้ออื้อ สวยครับ skill ตึงๆครับ ยอดเลยครับบรูโอ้ ดูแล้วคนดู ไป สวยทุ่มทุ่มทุ่ม ทุ่มสวยสุดยอดเลยครับบรู มาดิ โอ้ โอ้โหโดนมันบิ๊กครับคนดูถึงกับร้องถึงกับร้องจาก สุดยอดเลยครับโบ อ่ะฮือเอ้ย skill วืดคนดูเอ้ยทำไมมันมืดบ่อยจังวะ ว่าแต่เฮก สุดยอดเลยครับโบเอ้ยเรียบร้อยกูชีวิตนี่แน่เป็นไงดีนะแปลงร่างทัน เกือบไปแล้วนะเดินเกือบโดนมันเหล่าแล้วนะคนดูเมื่อกี้นี่ แวงมาเด้กัปตันยุทธคิดฮอลิเดย์สวย กระแทกหนึ่งทุ่มสองสวยไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งทุ่มก็คือหกโมง <laughs> จะเล่นมุกอะไรคนดู หวานเจี๊ยบ ไออย่างสีเหลือง yellow เลยไหมล่ะคนดูว้าวลูกอะฮือ โคตรตรึงโคตรอันตรายเพราะข้างในมันอันตราย แก้ว อุ๊ปส์ ยังแมงสวยครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ทุ่มสวยบูบู บูสวยนี่ นี่สวย นี่สวยหวานเจี๊ยบ ยอดเลยครับบูนี่ เออ เออ อืออือ โอ้ยคนดูวืดอืมอืม อือหวานเจี๊ยบ อิ่มแบรเหมือนแม่ปรอน เอาไว้คนดู ไปกันต่อ ไปเลยเว้ยคนดูว่างจ้อย อุลตราอุลตรีฮึบ ทุบหนึ่งสวย พวกนี้เก็บยอดคนดูเฮ้ยแมง skill หนึ่งสองสวยครับหวานเจี๊ยบ ผ่านยุไปเอ้ย เฮ้ยนี่แน่สวย อุ้ยเนี่ยมันชอบมันผลักไปไกลเกินนะแต่คิดนี่เป็นตัวที่แบบโหดอยู่นะคนดูสำหรับที่ผมเล่นมานะคิดนี่เป็นตัวที่แบบโกงอยู่เวลาเล่น สวย โดนชาดานะ โกนะมังตะมุงตุมัง อือ หนึ่งสองสวยโอ้โห skill เนี่ยโคตรโกงเนี่ย ดอกละห้าพัน โกงจัดคนดู โอ้เนี่ยจังหวะเงี้ยเราโดนได้ง่ายเลยนะ What's that เลยแหละ นี่แน่เรียบร้อยจบเกมฮะ Take it easy bro man อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมเออสวย หวานเจี๊ยบ เอาซะหน่อย สวยฮะ ยอดไปเลยครับบลูสวยบูบู บู เอาเว้ยเอาเว้ย แงนี่ปืนบีมันดู มันเป็นผลแม่เหล็กแม่เหล็กใช่ไหมยุทธัสกับตันคิดเนี่ยคนดูผมจำไม่ได้นะ เฮ้ยนี่แน่ตบทีเดียวล่วงหวานจ้อย อ่าโอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะไปโหลดเล่นกันได้นะครับคนดูนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้เลยบากายโร หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอิ่มเป้เหมือนแม่ป้อนอ่าคนดูสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวลงก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าอือ What's that bro สวยทุบ ทุบทุบ ทุบ